บทที่ 1919 วาตานาเบะฟูมิโอะเอ่ยถามด้วยความร้อนรน เมื่อเห็นท่าทางของบิดายูมิโกะจึงยอมเปิดปากเล่าความจริงออกมาตามตรง ทว่าเมื่อฟูมิโอะได้ยินว่านางกับเฉินผิงเพิ่งจะรู้จักกันบนเครื่องบิน สีหน้าของเขาก็แปรเปลี่ยนไปทันที เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าการที่เฉินผิงบังเอิญพบกับยูมิโกะบนเครื่องบินนั้นเป็นแผนการที่ถูกวางเอาไว้ล่วงหน้าหรือไม่ แล้วเขาชื่ออะไรลูกรู้ไหม ฟูมิโอะถามย้ำ เขาบอกว่าชื่อเฉินผิงค่ะ แต่หนูดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนดีจริงๆนะ ยูมิโกะตอบ เฉินผิง ฟูมิโอะชะงักไปครู่หนึ่งคิ้วขมวดมุ่น ชื่อนี้ทำไมมันคุ้นหูนักเหมือนเคยได้ยินจากที่ไหน ทันใดนั้นลูกน้องคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามากระซิบที่ข้างหูฟูมิโอะเพียงไม่กี่คำ ทันใดนั้นดวงตาของฟูมิโอะก็เบิกกว้างด้วยความตกตะลึง คงไม่ใช่เขาหรอกมั้ง เขาจะขวัญกล้าบ้าบิ่นขนาดกล้ามาถึงญี่ปุ่นเชียวหรือ ฟูมิโอะแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง พ่อคะ พูดเรื่องอะไรอยู่เหรอ ยูมิโกะมองท่าทางของพ่อด้วยความสงสัย อ้อ เปล่าหรอกลูกไปพักผ่อนเถอะ ฟูมิโอรีบไล่ยูมิโกะออกไปภายในใจของเขาเริ่มกระวนกระวายใจอย่างหนัก หากเฉินผิงคนนี้คือคนเดียวกับคนที่ฆ่าวาตานาเบะ อิจิโร่ การที่เขาจะไปพบเฉินผิงยามนี้ย่อมไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง และหากเฉินผิงมาญี่ปุ่นย่อมต้องมาเพื่อล้างแค้นตระกูลวาตานาเบะแน่นอน เมื่อคิดดูแล้วการที่เฉินผิงบังเอิญเจอยูมิโกะหรือแม้แต่การยื่นมือเข้าช่วยชีวิตนาง ทั้งหมดน่าจะเป็นแผนการเพื่อสร้างความไว้วางใจ ฟูมิโอะที่เดิมทีตั้งใจจะไปพบเฉินผิง กลับเริ่มทำตัวไม่ถูก เพราะเฉินผิงคงไม่ล่วงรู้สถานการณ์ภายในของตระกูลวาตานาเบะ และต้องเอาหนี้แค้นทั้งหมดมาลงที่ตระกูลของเขาแน่ และในฐานะผู้นำตระกูลฟูมิโอะย่อมตกเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของการล้างแค้น ฟูมิโอะหารู้ไม่ว่าเฉินผิงน่ะรู้ซึ้งถึงตับไตไส้พุงของตระกูลวาตานาเบะหมดแล้ว ท่านผู้นำครับ ถ้าเฉินผิงคนนั้นมาล้างแค้นจริงๆ ท่านจะตกอยู่ในอันตรายนะครับ ผมได้ยินมาว่าในเมืองหลวงของต้าเซี่ย เฉินผิงถือเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แม้แต่พันธมิตรบู๊ในเมืองหลวงยังถูกเขาถล่มจนพินาศ เขายังตั้งสำนักประตูมังกรขึ้นมา เป็นสำนักแรกของเมืองหลวงอีกด้วย ตอนนี้การเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ลำพังศึกในก็น่าปวดหัวพอแล้ว ถ้ามีเฉินผิงมาป่วนอีกพวกเราแย่แน่ครับ ลูกน้องเอ่ยด้วยความกังวล ฟูมิโอะมีหรือจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่ตอนนี้เขาจะทำอย่างไรได้ เจ้าวาตานาเบะฟูมิกิชิ ไปหาเรื่องใครไม่หาเรื่องดันไปยั่วโมโห ตัวประหลาดแบบนี้ คราวนี้หนี้แค้นทั้งหมดคงถูกผลักมาที่หัวข้าแน่ ฟูมิโอะสบถด่าฟูมิกิชิอยู่ในใจ ถ้าไม่ใช่เพราะฟูมิกิชิส่งคนไปล้างแค้นเฉินผิงที่ต้าเซียครั้งแล้ว ครั้งเล่า เฉินผิงจะข้ามทะเลมาถึงญี่ปุ่นทำไม ก็แค่เสียลูกชายไปคนเดียวไม่ใช่เหรอ ฟูมิกิชิ มีลูกตั้ง3คนตายไปคนเดียวจะเป็นไรนักหนา ท่านครับ ในเมื่อคุณหนูรู้จักกับเฉินผิง ทำไมเราไม่ใช้คุณหนูไปอธิบายให้เฉินผิงฟังล่ะครับ ว่าเรื่องการตามล่าเขานั้นไม่ใช่ฝีมือพวกเรา ถ้าเราดึงเฉินผิงมาเป็นพวกได้โอกาสชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะมีสูงขึ้นมาก ผมแอบสืบมาว่าตอนนี้ฟูมิกิชิกำลังติดต่อกับท่านผู้เฒ่าอยู่ครับ ลูกน้องกระซิบบอก อะไรนะ ฟูมิกิชิไปติดต่อท่านปู่หรือ ท่านปู่อายุกว่า 90 แล้วไม่ยอมก้าวก่ายเรื่องในตระกูลมานาน ฟูมิกิชิมันจะไปโน้มน้าวท่านสำเร็จได้ยังไง ฟูมิโอะอุทานด้วยความตกใจ ท่านปู่ที่ฟูมิโอะพูดถึงคือ วาตานาเบะ คาซึโอะ แม้จะไม่ใช่ปู่แท้ๆ แต่เป็นพี่น้องของปู่ เขาท่านมีอายุยืนยาว และนับเป็นจิตวิญญาณของตระกูลวาตานาเบะ คำพูดของท่านเพียงคำเดียวสามารถบงการคนในตระกูลสายย่อยทั้งหมดได้ หากฟูมิกิชิได้รับการสนับสนุนจากคาซึโอะจริงๆ ตำแหน่งผู้นำตระกูลของฟูมิโอะย่อมสั่นคลอน และยังมีเหตุผลสำคัญอีกอย่างคือ ท่านผู้เฒ่าสามารถติดต่อกับศาลเจ้าพันกระเรียนที่อยู่เบื้องหลังตระกูลได้โดยตรง ขณะที่ฟูมิโอะที่เป็นผู้นำยามจะเข้าศาลเจ้าสักทียังยากลำบากยิ่งกว่าปีนขึ้นสวรรค์ ไม่ได้การข้าจะรอช้าไม่ได้ แล้วเตรียมรถทันทีข้าจะไปที่บ้านบรรพบุรุษ ฟูมิโอะรู้สึกถึงวิกฤตที่คืบคลานเข้ามา เขาต้องไปพบคาซึโอะเพื่อขอร้องไม่ให้ท่านเข้ามายุ่งเกี่ยวกับศึกชิงอำนาจครั้งนี้ ในขณะที่ฟูมิโอะกำลังเร่งรีบไปหาท่านผู้เฒ่าณวิลล่าของวาตานาเบะฟูมิกิชิ วาตานาเบะทาโร่ก็ได้พาตัวคาวากุจิคาซึโอะมาถึงแล้ว คุณคาวากุจิเชิญนั่งครับ เชิญนั่ง ฟูมิกิชิต้อนรับขับสู้ด้วยความกระตือรือร้น คาวากุจิยิ้มบางๆ แต่ไม่ได้นั่งลงเขาเอ่ยถามตรงๆ ไม่ทราบว่าท่านรองเรียกข้ามามีธุระสำคัญอะไรหรือครับ คุณคาวากุจิอุตส่าห์ไปต้าเซียเพื่อช่วยงานข้าอย่างเต็มกำลัง ข้าก็ต้องตอบแทนน้ำใจสิครับ ฟูมิกิชิยิ้มกริ่มก่อนจะส่งสายตาให้ลูกชาย ไม่นานนักทาโร่ก็นำกล่องไม้ใบหนึ่งมาวางตรงหน้า ภายในบรรจุบัวหิมะเอาไว้ แม้ขนาดจะไม่ใหญ่นักแต่มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นบัวหิมะจากยอดเขาฟูจิ บัวหิมะเหล่านี้นั้นเติบโตช้ามาก แม้จะมีขนาดเล็ก แต่ก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี ในหมู่ซามูไรญี่ปุ่น การได้ครอบครองบัวหิมะจากยอดเขาฟูจิ ถือเป็นเกียรติยศสูงสุด ทำให้มันกลายเป็นของล้ำค่าที่หายากและมีราคามหาศาล ฟูมิกิชิกำลังติดสินบนคาวากุจิด้วยของล้ำค่า ส่วนฟูมิโอะก็วิ่งโรบไปหาเส้นสายฝั่งท่านผู้เฒ่า สถานการณ์ในญี่ปุ่น ตอนนี้ชักจะวุ่นวายกว่าที่คิดซะแล้ว บทที่ 1920 ท่านรองนี่ท่านทำอะไรของท่านกัน เมื่อเห็นบัวหิมะวางอยู่ตรงหน้า คาวากุจิ คาซึโอะถึงกับตาค้างเขาไม่เข้าใจเลยว่า วาตานาเบะ ฟูมิกิชิกำลังจะเล่นไม้ไหนกันแน่ คุณช่วยฉันแก้แค้นได้สำเร็จ ฉันก็ต้องตอบแทนคุณเป็นธรรมดาถึงแม้จะเสียคนไปบ้าง แต่นั่นก็นับเป็นเรื่องเล็กน้อย วาตานาเบะ ฟูมิกิชิ กล่าวอย่างใจกว้าง ยามนี้ภายในใจของคาวากุจิกลับรู้สึกละอายอยู่ลึกๆ เพราะความจริงเขาไม่ได้ฆ่าเฉินผิงเลย แม้แต่น้อย เป็นเพียงเรื่องหลอกลวงที่เขาสร้างขึ้นเพื่อตบตาฟูมิกิชิเท่านั้น ทว่าเมื่อจ้องมองบัวหิมะอันล้ำค่าตรงหน้า คาวากุจิก็รู้ดีว่าของดีแบบนี้ไม่รับไว้ก็โง่เต็มทน ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องขอขอบคุณท่านรองมาก คาวากุจิรีบยื่นมือไปรับกล่องบัวหิมะมาจากมือของทาโร่ทันที เขามองดูบัวหิมะที่ขาวนวลราวกับปุยเมฆนั้นด้วยความหลงใหล พลางลูบคลำมันอย่างทนุถนอม ฟูมิกิชิเห็นท่าทางเช่นนั้นก็ลอบยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ คุณคาวากุจิอันที่จริงฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่ง อยากจะรบกวนให้คุณช่วยสักหน่อย ฟูมิกิชิเริ่มเข้าประเด็น ท่านรองโปรดว่ามาเลยครับ ยามนี้ในหัวของคาวากุจิมีแต่ภาพบัวหิมะ ไม่ว่าฟูมิกิชิจะพูดอะไรเขาก็แทบจะรับปากไปเสียหมด ฉันอยากให้คุณไปจับตัวยูมิโกะมาให้ฉัน สิ้นคำพูดของฟูมิกิชิ ความตื่นเต้นบนใบหน้าของคาวากุจิก็มาลายหายไปในพริบตา เขาถึงกับรีบวางบัวหิมะกลับคืนใส่ไม้มือของทาโร่อย่างรวดเร็วราวกับต้องของร้อน ท่านรองเรื่องภายในของตระกูลวาตานาเบะ ฉันไม่อยากเข้าไปก้าวก่าย หวังว่าคุณคงจะเข้าใจ ฉันยังมีธุระอื่นต้องไปจัดการขอตัวลาตรงนี้ครับ พูดจบคาวากุจิก็หมุนตัวโกยแนบหนีไปทันที คาวากุจิไม่ใช่คนโง่การชิงอำนาจในตระกูลใหญ่ เช่นนี้เขาจะไม่ยอมเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเด็ดขาด เพราะเขารู้ดีว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ สุดท้ายเบี้ยล่างอย่างเขาก็อาจจะกลายเป็นแพะรับบาป หรือเครื่องสังเวยอยู่ดี เมื่อเห็นคาวากุจิวิ่งหนีไป ฟูมิกิชิก็สบถด่าออกมาด้วยความโมโห ไอ้ขี้ขลาด ขี้ขลาดสิ้นดี พ่อครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อดี คราวนี้งานพลาดไปแล้วการจะหาโอกาสลงมือกับยูมิโกะคงยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแน่ ทาโร่เอ่ยถามด้วยความกังวล เพราะความล้มเหลวในครั้งนี้ฟูมิโอะย่อมต้องเพิ่มกำลังอารักขาและอาจจะขังยูมิโกะไว้ในบ้านไม่ให้ออกมาอีกเลย เหอะถึงจะไม่มีตัวยูมิโกะไว้ข่มขู่ แต่คราวนี้ตำแหน่งผู้นำตระกูลฉันก็ต้องคว้ามาให้ได้อยู่ดี ตามฉันไปที่บ้านบรรพบุรุษ ฟูมิกิชิกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาและแววตาที่เต็มไปด้วยแผนการ ณ บ้านบรรพบุรุษตระกูลวาตานาเบะ บริเวณตีนเขาฟูจิมีกระท่อมไม้ที่ดูเรียบง่ายตั้งอยู่เพียงลำพัง ที่นี่คือที่พำนักของวาตานาเบะ คาซึโอะผู้ที่เป็นคนอาวุโสสูงสุดในตระกูล วาตานาเบะ ฟูมิโอะนำผู้ติดตามขับรถมาถึงที่นี่เมื่อเหลือระยะทางอีกหลายร้อยเมตร เขาก็สั่งให้หยุดรถและเลือกที่จะเดินเท้าต่อ แม้เขาจะเป็นถึงผู้นำตระกูลคนปัจจุบัน แต่การแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสนั้น ถือเป็นจารีตที่เขายึดถืออย่างเคร่งครัด เมื่อเดินมาถึงหน้ากระท่อมไม้ฟูมิโอะก็เคาะประตูเบาๆ ไม่นานประตูเก่านั่นก็เปิดออกฟูมิโอะก้าวเข้าไปข้างในแล้วก็ต้องชะงัก เมื่อพบว่าภายในกระท่อมมีคนนั่งอยู่ก่อนแล้วไม่น้อย ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังปรึกษาหารือเรื่องบางอย่างกันอยู่ หัวใจของฟูมิโอะหล่นวูบ เพราะปกติแล้วท่านผู้เฒ่าจะไม่ยอมก้าวก่ายเรื่องภายนอก เหตุการณ์ในวันนี้จึงถือเป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่ง และที่สำคัญคือเขามีฐานะเป็นผู้นำตระกูลแท้ๆ กลับไม่มีใครแจ้งข่าวเขาเลยสักคน เมื่อเห็นฟูมิโอะปรากฏตัวคนส่วนใหญ่ก็พากันลุกขึ้นก้มศีรษะให้ ทว่ามีเพียงสองคนเท่านั้นที่ไม่ลุกขึ้น คนแรกคือชายชราที่นั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธาน วาตานาเบะ คาซึโอะ ส่วนอีกคนคือชายวัยกลางคนในชุดซามูไรที่นั่งคุกเข่าอยู่ข้างกาย ท่านผู้เฒ่า ชายผู้นี้คือ ชิจิมะ คาวะยอดปรมาจารย์แห่งวิถีดาบผู้โด่งดัง เพลงดาบของเขานั้นเข้าขั้นไร้รูปลักษณ์ จนไม่มีใครล่วงรู้ถึงขีดจำกัดพลังที่แท้จริง หลังจากฟูมิโอะนั่งลงได้ไม่นานประตูก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง เป็นวาตานาเบะ ฟูมิกิชิที่เดินเข้ามาฟูมิกิชิเห็นสภาพการตรงหน้าก็ชะงักไปเล็กน้อย โดยเฉพาะเมื่อเห็นฟูมิโอะนั่งอยู่ก่อนแล้ว ภายในใจของเขาพลันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่สับสน พวกเจ้าทั้งสองมาได้จังหวะพอดีนั่งลงเถอะ ท่านผู้เฒ่าคาซึโอะโบกมือเป็นสัญญาณ ทางศาลเจ้าพันกระเรียนส่งข่าวมาว่า ปีนี้ทางตระกูลวาตานาเบะของเราจำเป็นต้องส่งมอบทรัพยากรและเงินทองขึ้นไปให้เร็วกว่ากำหนด คาซึโอะค่อยๆเอ่ยออกมา ท่านปู่ครับ เรื่องทรัพยากรและเงินทองนั้น ฉันได้เตรียมการไว้พร้อมหมดแล้ว สามารถส่งมอบได้ทันทีครับ ฟูมิโอะรีบชิงกล่าวเสนอหน้า ดีมาก คาซึโอะยักหน้าก่อนจะเอ่ยต่อ ฉันได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้ ซามูไรของตระกูลวาตานาเบะเราไปมีปัญหากับทางการต้าเซียแถมยังฆ่าคนของทางนั้นไปไม่น้อยใช่หรือไม่ ใช่ครับ เรื่องนี้ฉันตรวจสอบมาแล้ว เป็นฟูมิกิชิที่บงการคนให้ไปลอบฆ่าศัตรูที่ต้าเซีย จนเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ทางการ เรื่องนี้ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงตระกูลวาตานาเบะของเราอย่างรุนแรง ฉันจึงได้ส่งคนไปเจรจาและชี้แจงความจริงที่ต้าเซียแล้วครับ ฟูมิโอะไม่รอช้ารีบฉวยโอกาสแฉพฤติกรรมของน้องชายทันที เขาจะใช้ความผิดพลาดนี้เป็นเครื่องมือในการเขี่ยฟูมิกิชิออกจากการชิงเก้าอี้ผู้นำ ยามนี้ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องไม่มีความหมายอีกต่อไป ฟูมิกิชิถลึงตาจ้องมองฟูมิโอะด้วยความโกรธแค้น ก่อนจะรีบละล่ำละลักอธิบาย ท่านปู่ครับฉัน คือฉัน บทที่ 1921 วาตานาเบะ ฟูมิกิชิ พยายามจะอธิบายแต่กลับถูก วาตานาเบะ คาซึโอะโบกมือตัดบทเสียก่อน ฟูมิกิชิ แกทำได้ดีมาก ตระกูลวาตานาเบะของเราไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือให้ใครมาเชือดเล่น มีแค้นต้องชำระโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกคนต้าเซีย คำพูดของวาตานาเบะ คาซึโอะทำให้ฟูมิกิชิถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบพยักหน้ารับรัวๆ ฉันจะจดจำคำสั่งสอนของท่านปู่ไว้ครับ คราวนี้กลายเป็นวาตานาเบะ ฟูมิโอะที่ต้องยืนอึ้งแทนเดิมที เขาคิดจะใช้เรื่องนี้กดหัวฟูมิกิชิ แต่ใครจะไปรู้ว่าเรื่องจะกลับกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ยามนั้นเอง วาตานาเบะ คาซึโอะก็หันไปมองฟูมิโอะด้วยสีหน้าเย็นชา ฟูมิโอะในฐานะที่แกเป็นผู้นำตระกูลวาตานาเบะ กลับริเริ่มส่งคนไปขอโทษมันเป็นการทำลายเกียรติยศของตระกูลเราสิ้นดี แล้วฉันยังได้ยินมาอีกว่าแกถึงขั้นส่งลูกสาวตัวเองไปเรียนต่อที่ต้าเซีย ฉันว่าแกคงลืมไปแล้วมั้งว่าเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวแกน่ะ มันเป็นเลือดของใคร ตอนนี้ลูกสาวแกแปดเปื้อนไปหมดแล้ว จำเป็นต้องส่งตัวไปที่ศาลเจ้าเพื่อทำการชำระล้างให้บริสุทธิ์สักหน่อย คำพูดของวาตานาเบะ คาซึโอะเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางกระบาลของฟูมิโอะทันที เรื่องอื่นเขายอมได้หมดต่อให้ไม่ต้องนั่งตำแหน่งผู้นำตระกูลนี้เขาก็ไม่สน แต่การจะให้ส่งลูกสาวเพียงคนเดียวไปชำระล้างที่ศาลเจ้านั้น ต่อให้ตายฟูมิโอะก็ไม่มีวันยอม เพราะเขารู้ดีว่าหากส่งลูกสาวไปที่ศาลเจ้าแล้ว เธอจะต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบไหน ท่านปู่ครับฉัน ฟูมิโอะพยายามจะทัดทานเพื่อไม่ให้ลูกสาวต้องถูกส่งตัวไป แต่คาซึโอะกลับไม่ฟังแม้แต่น้อย เขาโบกมือไล่ทันที เรื่องนี้สรุปตามนี้พวกแกถอยออกไปได้แล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นลาจากไปฟูมิโอะทำได้เพียงจากมาด้วยความจำใจ ทันทีที่ก้าวพ้นประตูฟูมิโอะก็เห็นฟูมิกิชิจ้องมองเขาอยู่ด้วยรอยยิ้มหยันที่มุมปาก พี่ชายที่แสนดีของฉัน ตอนนั้นฉันเตือนพี่แล้วว่าอย่าส่งยูมิโกะไปต้าเซีย แต่พี่ก็ไม่ฟังตอนนี้เป็นไงล่ะ ยูมิโกะต้องถูกส่งไปศาลเจ้าชาตินี้พี่คงไม่มีโอกาสได้เจอเธออีกแล้วล่ะมั้ง หลานสาวที่น่าสงสารของฉันยังสาวยังสวย แถมผิวพรรณยังบอบบางขนาดนั้น ฟูมิกิชิหัวเราะเยาะอย่างสะใจ ฟูมิโอะถลึงตาใส่ฟูมิกิชิอย่างเคียดแค้น แต่สุดท้ายก็ได้แต่เดินจากไปด้วยโทสะพุ่งพล่าน เขาไม่กล้าลงมือกับฟูมิกิชิอย่างเปิดเผย เพราะอย่างไรเสียตอนนี้เขายังเป็นผู้นำตระกูล และยังเป็นพี่ชายของฟูมิกิชิด้วย ฟูมิโอะกลับถึงบ้านด้วยอาการฮึดฮัด ทานิโมโตะคาเอะเห็นดังนั้น จึงรีบเข้าไปช่วยเปลี่ยนชุด และเอ่ยถาม ฟูมิโอะมีเรื่องอะไรทำให้คุณโกรธขนาดนี้คะ เมื่อฟูมิโอะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ฟัง คาเอะถึงกับยืนอึ้งอยู่กับที่ ผ่านไปครู่หนึ่ง คาเอะก็โพล่งออกมาด้วยอารมณ์รุนแรง ไม่ ไม่มีทาง ฉันไม่มีวันยอมส่งลูกสาวไปที่ศาลเจ้าเด็ดขาด ถ้าคุณกล้าส่งลูกไปฉันจะตายให้คุณดู ฟูมิโอะเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปกอดปลอบภรรยาด้วยความปวดใจ ฉันเองก็ไม่อยากทำแบบนั้น แต่จะมีวิธีไหนอีกล่ะ ฟูมิโอะเองก็ทำใจไม่ได้ แต่นี่คือคำสั่งของคาซึโอะยิ่งไปกว่านั้น อาจจะเป็นคำสั่งจากศาลเจ้าโดยตรงด้วยซ้ำ ตัวเขาจะมีปัญญาอะไรไปขัดขืน เราหนีกันเถอะหนีไปให้ไกลที่สุด คุณไม่ต้องเป็นผู้นำตระกูลนี้แล้วก็ได้ คาเอะกล่าว หนีหรือ จะหนีไปไหนได้ ต่อให้หนีไปสุดขอบฟ้า พวกเขาก็ต้องตามหาเราจนเจออยู่ดี ฟูมิโอะส่ายหน้าอย่างสิ้นหวัง ฉันไม่สน ยังไงฉันก็ไม่มีวันยอมให้คุณส่งลูกไปที่ศาลเจ้าเด็ดขาด คาเอะแผดเสียงร้องราวกับคนสติแตก ฟูมิโอะได้แต่ทำหน้าลำบากใจ แต่โชคยังดีที่คำสั่งนั้นไม่ได้กำหนดเวลาที่แน่นอน พวกเขายังพอถ่วงเวลาไปได้บ้างเพื่อหาทางแก้ 3 วันผ่านไป เฉินผิงและหูมาจือใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการนั่งดื่มเหล้าเป็นเพื่อนเท่าฟ้าน ดื่มเสร็จก็นอนตื่นมาก็ดื่มต่อ เฉินผิงนี่ก็3 วันเข้าไปแล้ว ไอ้แผนถอยเพื่อรุกของแกเนี่ยมันไม่ได้ผลหรือเปล่า วาตานาเบะฟูมิโอะไม่เห็นจะโผล่มาหาแกเลยสักนิด หูมาจือเอ่ยด้วยท่าทางเซ็งสุดขีด แม้จะได้ดื่มและนอนทุกวัน แต่สภาพแวดล้อมที่นี่มันย่ำแย่เกินไป และที่สำคัญคือไม่มีผู้หญิงเลยสักคน ถ้าโจเจียตามมาด้วยหูมาจือคงไม่กระวนกระวายใจขนาดนี้ เฉินผิงเองก็ขมวดคิ้วมุ่น ตามหลักแล้วมันไม่ควรเป็นแบบนี้นะ ฉันช่วยลูกสาวเขาไว้อย่างน้อย เขาก็ต้องมาขอบคุณฉันต่อหน้าบ้างสิ เฉินผิงเริ่มรู้สึกแปลกใจที่ฟูมิโอะไม่มาพบเขาหลังจากที่ส่งคนมาแอบสืบประวัติเมื่อวันก่อน ข่าวคราวจากตระกูลวาตานาเบะก็เงียบหายไปเลย ซึ่งทำให้เฉินผิงเริ่มไม่แน่ใจในสถานการณ์แล้วเหมือนกัน พวกแกสองคนจะบ่นอะไรกันนักหนามาดื่มเหล้านี่มา เท้าฟ้านร้องเรียกเฉินผิงและหูมาจือ แต่คราวนี้ไม่มีใครขยับตัวเลยสักคน เท้าฟ้านเห็นดังนั้นจึงหิ้วไหเหล้าเดินเข้ามาหา ไม่ต้องรีบหรอกคนมาถึงแล้ว อีกไม่เกิน10 นาทีถึงที่นี่แน่นอน พอเท้าฟ้านพูดจบก็ก้มหน้าก้มตาซดเหล้าต่อ เฉินผิงและหูมาจือต่างก็แปลกใจ ไม่รู้ว่าตาเฒ่าคนนี้เมาเหล้าจนเพ้อหรือเปล่า ทว่าไม่กี่นาทีต่อมาที่หน้ากระท่อมไม้พังๆของเฒ่าฟ้านวาตานาเบะ ฟูมิโอะก็เดินถือของขวัญนำหน้ายูมิโกะตรงมาที่นี่จริงๆ วาตานาเบะฟูมิโอะพาลูกสาวมาขอเข้าพบท่านฟ้านนะครับ วาตานาเบะฟูมิโอะตะโกนเรียกจากข้างนอกด้วยท่าทางนอบน้อม เข้ามาสิ เฒ่าฟ้านหลับตาพริ้มพลางเอ่ยตอบเสียงเรียบ คราวนี้ทำเอาเฉินผิงและหูมาจือถึงกับอึ้งกิมกี่ ไม่เข้าใจว่าเฒ่าฟ้านรู้ได้ยังไงว่าฟูมิโอะจะมา ฟูมิโอะพายูมิโกะเดินเข้ามาในกระท่อมไม้ผุๆ จากนั้นก็หยิบเหล้าชั้นดีขวดหนึ่งออกมาวางตรงหน้าเฒ่าฟ้าน ท่านฟ้านนี่สำหรับท่านครับ ฟูมิโอะกล่าวอย่างเกรงใจ แต่เฒ่าฟ้านกลับไม่ปรายตามอง แม้แต่น้อยเขาเอ่ยช้าๆว่า ไม่ได้ทำงานให้จะรับรางวัลได้ยังไง ถ้าแกจะจ้างฉันไปฆ่า ใครก็แค่โอนเงินเข้าบัญชีฉันมาก็พอ ฟูมิโอะถึงกับทำหน้าไม่ถูกทันที เขาจะมีปัญญาเอาเงินหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐที่ไหนมาจ้างเฒ่าฟ้านฆ่าคนได้ล่ะ เฉินผิงเรื่องเมื่อวันก่อนขอบคุณมากจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันคงถูกจับตัวไปแล้ว ยูมิโกะเดินเข้าไปหาเฉินผิงพลางเอ่ยด้วยความดีใจ ฟูมิโอะมาถึงแล้ว แถมดูเหมือนจะมีความลับที่อยากให้เฉินผิงช่วยเพราะเรื่องศาลเจ้ากดดันอยู่ คุณอยากให้เฉินผิงเล่นตัวต่ออีกนิดไหม หรือจะยอมรับคำเชิญของฟูมิโอะเพื่อเข้าไปสืบเรื่องศาลเจ้าพันกระเรียนเลยดี โปรดติดตาม